ตอนนี้หัวแร้งลดราคานะครับ จากร้านนี้นะครับ 669 บาทเป็นของ Hakko ครับตัวนี้ เพราะว่าทางร้านเขามีส่วนลด 30 บาทให้เราด้วย ถ้าเราซื้อเกิน 500 เราก็ไปกดสั่งซื้อครับ ก็จะเหลือ 669 นะครับ ถ้าเรากดสั่งซื้อปุ๊บ มันจะได้ส่วนลดอีก 30 บาท ส่วนลด 30 บาท แล้วถ้าเรากดเข้าไปรับคูปองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องกดมาที่หน้าแรกของตัวนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยก็ได้ กดเข้าไปรับคูปองตรงนี้พวกส่งฟรีเนี่ย ส่งฟรีพวกนี้คุณกดรับให้หมดเลยนะ กดรับให้หมดเลย ส่งฟรี เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งโค้ดส่วนลดพิเศษ กดตรงนี้อีกอันหนึ่ง โค้ดส่วนลดพิเศษเนี่ย คุณจะไปกดรับเนี่ย กดรับเนี่ย เขาก็จะมีส่วนลดให้ จากนั้นเราค่อยไปสั่งซื้อครับ ถ้าเราไปสั่งซื้อ เราก็จะได้ราคาที่มันถูกครับเนี่ย ได้รับส่วนลด 30 บาทแล้วเห็นไหม แล้วเราก็เลือกโค้ดส่วนลดตรงนี้อีก 15% ก็จะลดอีก 96 บาท เห็นไหม ก็รวมแล้วก็จะเหลือเพียง 543 บาทเองครับ แล้วก็จะมีค่าส่งอีกประมาณ 30 บาทครับ ก็แนะนำครับ เล่นของดีๆไปเลยครับ พวกอะไรอย่าไปกักมันมากครับ อย่าไปหวงกับเครื่องมือช่างมากครับ แนะนำเล่นของดีๆดีกว่า ไปแล้วครับ สวัสดี